สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิดา เหลื่อมทองหลาง มาจากโรงเรียนชุมชนคงวิทยา วันนี้จะมาขับร้องเพลงลาวเสี่ยงเทียน 2 ชั้น ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ พระกาฬเปรียบเทียบกลีบ บุตรสะบง พระกาฬเปรียบเทียบกลีบ บุตรสะบงนาสิก ทรง คง ของ พิเชียนชายนาสิกทรง วง ของ วิเชียรใจ ดำเนิน เดินทอดระทวยกาย เอ้ยดำเนิน เดินทอดระทวยกาย กลอนคลายคลายง่วง เอราวัณ กลอนคลายคลายง่วง เอราวัณ โอดนางอย่างสี ลิ้นจี จิ้มงา โอดนางอย่างสี ลิ้นจี จิ้ม งาม พริม เพลา สม คมสัน งาม พริม เพลาสม คมสัน เกศา ดำระยับกลับเป็นมาร เกศา ดำระยับขลับเป็นมาร คนนั้นเทียมสี มณีนินทา คน นั้นเทียม สี มณีนิน ขอบคุณค่ะ